สวัสดีค่ะนักเรียนคะกลับมาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ในคลิปที่สามคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยชน์ในชีวิตประจำวันของการขยายตัวของวัตถุนะคะตัวอย่างการนำความรู้เกี่ยวกับการขยายตัวของวัตถุเนื่องจากความร้อนไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการเว้นช่องว่างระหว่างท่อนทางรถไฟค่ะการวางรางรถไฟจะต้องมีการเว้นช่องว่างระหว่างท่อนรางรถไฟนะคะเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการขยายตัวของท่อนรางรถไฟเมื่อได้รับความร้อนในช่วงกลางวันนะคะหากไม่เว้นช่องว่างไว้อาจทำให้ท่อนรางรถไฟเนี่ยเกิดการดันกันนะคะทำให้รางโค้งงอกันได้ค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปนะคะก็คือการเว้นช่องว่างระหว่างสะพานนั่นเองค่ะการเว้นช่องว่างระหว่างสะพานนะคะบริเวณรอยต่อของสะพานเนี่ยเพื่อให้มีพื้นที่พอสำหรับการขยายตัวของสะพานเมื่อได้รับความร้อนค่ะ ต่อไปก็คือการขึงสายไฟนะคะนักเรียนคะการขึงสายไฟนะคะจะต้องมีการขึงสายไฟให้หย่อนพอประมาณนะคะเนื่องจากในช่วงฤดูหนาวอากาศจะเย็นสายไฟจะหดตัวเนื่องจากสูญเสียความร้อนให้แก่สิ่งแวดล้อมนะคะสายไฟจึงตึงมากขึ้นและหากขึงสายไฟตึงไว้ตั้งแต่แรกนะคะเมื่อสายไฟหดตัวอาจจะทำให้ตึงจนขาดได้ค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของการสร้างตัวควบคุมอุณหภูมิในเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะการสร้างตัวควบคุมอุณหภูมิในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะอย่างเช่นเตารีดไฟฟ้านะคะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าโดยตัวควบคุมอุณหภูมินี้นะคะจะประกอบด้วยโลหะสองชนิดค่ะก็คือเหล็กแล้วก็ทองเหลืองนั่นเองนะคะหลักการทำงานของตัวควบคุมอุณหภูมินะคะก็คือเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแผ่นนำความร้อนนะคะเตารีดจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะซึ่งความร้อนนี้จะทำให้แผ่นโลหะทั้งสองชนิดที่เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะคะเกิดการขยายตัวโดยขยายตัวไม่เท่ากันนะคะแผ่นโลหะทั้งสองที่ประกบกันจึงเกิดการโค้งงอทำให้แผ่นโลหะไม่สัมผัสกับขั้วต่อนั่นเองนะคะและกระแสไฟฟ้าจึงไม่สามารถไหลผ่านได้ค่ะอุณหภูมิของเตารีดจึงไม่สูงขึ้นอีกนะคะและเมื่ออุณหภูมิของเตารีดเย็นลงแผ่นโลหะทั้งสองก็จะหดตัวทำให้สัมผัสกับขั้วต่อและกระแสไฟฟ้าจึงสามารถไหลเข้าสู่วงจรอีกครั้งนั่นเองค่ะ ประโยชน์ต่อไปนะคะประโยชน์ที่เป็นห่วงที่ใช้รัดสิ่งของนั่นเองนะคะต้องใช้ห่วงที่มีขนาดพอดีกับสิ่งที่ต้องการรัดนะคะโดยการใช้งานทำได้โดยการนำห่วงไปลนไฟให้เกิดการขยายตัวแล้วสวมห่วงลงบนสิ่งของซึ่งเมื่อห่วงเย็นลงนะคะจะหดตัวแล้วก็รัดได้อย่างแน่นหนาค่ะ ประโยชน์ข้อสุดท้ายนะคะก็คือถังเก็บน้ำสำรองในรถยนต์นั่นเองนะคะ เป็นถังที่มีท่อเชื่อมต่อกับหม้อน้ำรถยนต์ค่ะ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานน้ำในหม้อน้ำก็จะได้รับความร้อนแล้วก็ขยายตัวจนล้นออกมาจากหม้อน้ำ ส่วนที่ล้นออกมานะคะ จะไหลไปสู่ถังเก็บน้ำสำรองค่ะ เมื่อเครื่องยนต์หยุดทำงาน น้ำจากถังเก็บน้ำสำรองก็จะไหลกลับไปสู่หม้อน้ำหลักอีกครั้งนั่นเองนะคะ จริงๆประโยชน์ยังมีอีกเยอะนะคะนักเรียน แต่ Kru Bumbim ขอยกตัวอย่างมาแค่นี้ก่อนนะคะ หากนักเรียนต้องการรับชมคลิปย้อนหลังทั้งหมดตั้งแต่เรียนมาเมื่อสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์นี้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูคลิปย้อนหลัง แล้วก็ติดตามงานย้อนหลังได้ที่ Google Classroom นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ